เกิดเป็นนกนี่ก็ดีเนาะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ฮะ เครียดด้วยเหรอ ไทเกอร์ไม่เห็นมันจะเครียดเลยเลย ดูดิ เครียดเรื่องอะไร วันๆเนี่ยแกคิดเรื่องอื่นเป็นบ้างไหมฮะเนี่ย คำใหม่ๆที่แม่สอนไปอะจำได้ไหมเอาเวลามานั่งคิดแต่เรื่องผอชอเนี่ย พอเลยพอเลย ฉันก็นึกว่าเครียดเรื่องอะไร เออ รู้แล้ว แล้วกูดไนท์ที่แม่สอนนะได้ยัง เอาแม่สอนอะไรไปอะแกก็ต้องฟังสิ ฟังก่อน กูดไนท์สอนนานแล้วเนี่ยคำเนี้ย อืม หล่อไหม ถ้าแกพูดคำว่ากูดไนท์ได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวแม่พาไป ฮะ เลยเหรอ